ลองจินตนาการภาพตามนะครับ กองทัพขนาดมหึมา ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์สงครามสยามพม่าเลย กำลังคนเกือบ150,000 นาย เคลื่อนทัพเข้ามาแบบพร้อมกันจากทุกทิศทาง เป้าหมายมีอย่างเดียวเลย คือลบกรุงเทพที่เพิ่งตั้งไข่ได้แค่ 3 ปี ให้หายไปจากแผนที่โลก นี่คือภาพของสงครามเก้าทัพ ในปีพ.ศ. 2328 ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเบื้องหลังสงครามครั้งประวัติศาสตร์นี้กัน โดยอ้างอิงจากเอกสารการวิเคราะห์ที่รวบรวมมาจากพงศาวดารหลายฉบับ คำถามใหญ่ที่เราจะมาหาคำตอบกันก็คือ สยามที่มีกำลังพลน้อยกว่าเกินครึ่ง แถมยังเป็นราชธานีใหม่ อะไรๆก็ยังไม่เข้าที่ทำได้อย่างไรถึงพลิกสถานการณ์กลับมาชนะอย่างเด็ดขาด มันไม่ใช่แค่เรื่องความกล้าหาญแน่ๆ แต่มันคือเกมแห่งยุทธศาสตร์ที่แยบยลและมีปัจจัยบางอย่างที่หลายคนอาจมองข้ามไป เอาละครับ เรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ก่อนจะไปถึงฉากรบ เราต้องตั้งหลักกันก่อนว่า ในปี 2328 สถานะของพม่ากับสยามตอนนั้น มันต่างกันขนาดไหนคะ
เรียกว่าเป็นภาพที่ตรงกันข้ามแบบสุดขั้วเลยค่ะ คือฝั่งพม่าในยุคของพระเจ้าประดุง แห่งราชวงศ์คองบองกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่าพีคสุดๆ เป็นมหาอำนาจของภูมิภาคอย่างแท้จริงเลย เพิ่งจะผนวกอาณาจักรยักษ์ไข่ได้สำเร็จ แถมยังอัญเชิญพระมหาไมมุนี ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองยักษ์ไข่มาไว้ที่อมรปุระได้อีก เรียกได้ว่าทั้งกำลังทหารทั้งขวัญกำลังใจนี่พุ่งทะยานถึงขีดสุด พระเจ้าประดุงเองก็มีความทะเยอทะยานสูงมาก อยากจะสร้างชื่อให้ยิ่งใหญ่เทียบเท่าพระเจ้าบุเรงนองเลยทีเดียวค่ะ
โห ฟังดูเหมือนเป็นมวยคนละรุ่นเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งคือแชมเปี้ยนโลกที่กำลังฟิตสุดๆ ส่วนอีกฝั่ง สยามตอนนั้นเป็นยังไงครับ
สยามตอนนั้นคือรัฐเกิดใหม่จริง ๆ ค่ะ เพิ่งตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้แค่ 3 ปี สภาพเหมือนแบบว่าบ้านใหม่ยังสร้างไม่เสร็จ กำแพงเมืองป้อมปราการต่างๆ ยังสร้างไม่เรียบร้อยเลยด้วยซ้ำกำลังพลก็ยังกระจัดกระจายร่อยหรอมาจากสงครามต่อเนื่องตั้งแต่สมัยธนบุรี ในสายตาของพม่านี่คือจังหวะที่สยามอ่อนแอที่สุดแล้วค่ะ เป็นช่วงผลัดแผ่นดินที่เปราะบาง เป็นโอกาสทองที่จะบดขยี้ให้สิ้นซากไปเลย
แผนของพม่ากันบ้าง กำลังพล 144,000 นาย นี่เป็นตัวเลขที่มหาศาลมาก พวกเขาวางแผนจะใช้คนจำนวนขนาดนี้โจมตีกรุงเทพยังไงครับ
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในเรื่องนี้ก็คือ พระเจ้าประดุงไม่ได้ใช้แผนทื่อ ๆ แบบยกทัพใหญ่มาทางเดียวนะคะ แต่ใช้ยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก คือการโอบล้อมและโจมตีพร้อมกันจากทุกทิศทาง หรือที่เรียกว่า simultaneous multi-pronged attack เขาแบ่งกองทัพมหึมาออกเป็น 9 ทัพย่อย แล้วให้บุกเข้าสยามพร้อมกันจาก 5 เส้นทางหลักค่ะ
โห 5 เส้นทางพร้อมกัน
เป้าหมายคืออะไรครับทำให้ฝ่ายเราตั้งตัวไม่ติดงงไปหมดว่าจะรับทางไหนก่อนดีอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป้าหมายคือการกระจายกำลังของสยามให้สับสน ไม่สามารถรวมกำลังไปตั้งรับที่จุดใดจุดหนึ่งได้ทัน ลองนึกภาพเหมือนคีมเหล็ก 5 อันที่บีบเข้ามาพร้อมกัน ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะคะ เส้นทางหลักๆ ก็จะมีเส้นทางแรกคือทางใต้ค่ะ ทัพที่ 1 เป็นทัพเรือ ยกพลขึ้นบกที่ชุมพร
อ๋อ คือเป็นการตัดขาก่อนเลย ไม่ให้เสบียงจากภาคใต้ที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำขึ้นมาถึงกรุงเทพได้ เป็นแผนที่ฉลาดมาก
ใช่ค่ะ ตัดเส้นเลือดใหญ่เลย ส่วนทางเหนือก็สำคัญไม่แพ้กัน ทัพที่ 3 กับทัพที่ 9 รวมกำลังพลถึง 300,000 นาย บุกเข้าตีหัวเมืองล้านนา โดยเฉพาะลำปางกับเชียงใหม่ ซึ่งตอนนั้นเป็นพันธมิตรที่สำคัญมากของสยาม ถ้าตีล้านนาแตกก็เท่ากับเปิดประตูหลังบ้านสยามได้เลย และยังสามารถใช้ล้านนาเป็นฐานทัพใหญ่เพื่อรุกลงมาสู่ภาคกลางได้อีก
เท่ากับว่าโดนทั้งตัดเสบียงจากใต้ ทั้งบุกตีพันธมิตรทางเหนือ แล้วทัพหลักล่ะครับ ทัพที่ใหญ่ที่สุดเข้ามาทางไหน
ทัพหลักนี่คือหัวใจของการบุกทั้งหมดเลยค่ะ เป็นทัพที่ 4 5 6 7 และ 8 รวมกำลังพลเกือบแสนนาย มีทัพหลวงของพระเจ้าประดุงรวมอยู่ด้วย บุกเข้ามาทางด่านพระเจดีย์3องค์ที่กาญจนบุรี ซึ่งเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดในการเข้าสู่ภาคกลาง และมุ่งตรงสู่กรุงเทพ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเส้นทางที่อันตรายที่สุด เต็มไปด้วยป่าเขา และมีปัญหาใหญ่หลวงเรื่องการส่งกำลังบำรุง ซึ่งนี่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเวลาต่อมาค่ะ
ฟังแผนของพม่าแล้วต้องบอกว่ามันรัดกุมมาก ดูแทบไม่มีช่องโหว่เลย ในสถานการณ์แบบนี้ สยามที่มีกำลังพลน้อยกว่าครึ่ง แถมเมืองหลวงก็ยังไม่พร้อมรับศึกหนัก จะทำยังไงล่ะครับ ถ้าเป็นผมนี่คงคิดว่าต้องตั้งรับในเมืองอย่างเดียวแล้ว
ถ้าทำอย่างนั้นก็คงจบเห่เลยค่ะ เพราะกำแพงเมืองยังสร้างไม่เสร็จดี การรอให้ข้าศึกแสนกว่าคนมาล้อมกรุงเทพก็เหมือนรอวันตายนั่นแหละค่ะ และนี่คือจุดที่แสดงถึงพระปรีชาสามารถของรัชกาลที่ 1 และที่ประชุมขุนนางเลยค่ะ พวกเขาก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด คือการใช้ยุทธศาสตร์ใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อน นั่นคือการออกไปรับศึกนอกพระนครหรือ forward defense strategy
เดี๋ยวนะครับ ปกติถ้าเรากำลังน้อยกว่า เราก็น่าจะขังตัวเองอยู่ในป้อมใช่ไหมครับ นี่กลับตัดสินใจเดินออกไปหาเขาเลย มันไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอครับ
เสี่ยงค่ะ แต่เป็นการเสี่ยงที่คำนวณมาอย่างดีแล้ว แทนที่จะปล่อยให้พม่าเป็นฝ่ายเลือกสนามรบ สยามจะเป็นฝ่ายออกไปเลือกสมรภูมิที่ตัวเองได้เปรียบที่สุด ชิงทำลายทัพหน้าของข้าศึกให้ได้ก่อน เพื่อทำลายขวัญกำลังใจของทัพหลวงที่ตามมา เป็นการเปลี่ยนสถานะจากผู้ถูกกระทำมาเป็นผู้คุมเกมแทนค่ะ
หืม เป็นการพลิกวิธีคิดที่น่าสนใจมาก
แล้วในทางปฏิบัติเราจัดสรรกำลังพลที่มีน้อยกว่านั้นยังไงครับ เพื่อจะรับมือกับคีมเหล็ก 5 อันของพม่า
สยามใช้ความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ที่เรียกว่า การตั้งรับในเส้นในหรือ interior lines ค่ะ ก็คือการที่เราอยู่ตรงกลางทำให้สามารถเคลื่อนทัพไปเสริมในแนวรบต่างๆ และรวดเร็วกว่าพม่าที่อยู่รอบนอก โดยเราแบ่งกำลังหลักออกเป็น 4 ส่วน แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดและเป็นเดิมพันของประเทศเลยก็คือ ทัพที่ 1 เราส่งกำลังพลส่วนใหญ่ของประเทศ คือประมาณ 30,000 นาย ไปตั้งรับทัพหลักของพม่าที่กาญจนบุรี โดยให้สมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถหรือกรมพระราชวังบวร ซึ่งเป็นยอดนักรบในยุคนั้นเป็นแม่ทัพใหญ่ค่ะ
แปลว่าเราทุ่มกำลังเกือบทั้งหมดเลยเหรอครับ ไปที่แนวรุกเดียว
ใช่ค่ะ เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่เลย ส่วนกำลังที่เหลือก็จะส่งไปตั้งรับทางเหนือที่นครสวรรค์ เพื่อคอยสกัดทัพพม่าที่จะลงมาจากล้านนา ส่วนที่กรุงเทพ รัชกาลที่ 1 จะทรงคุมทัพหลวงประมาณ 20,000 นาย ไว้เป็นกองหนุนเชิงยุทธศาสตร์ คอยดูสถานการณ์ทั้งหมด ถ้าแนวรบไหนวิกฤต ก็จะเคลื่อนทัพหลวงไปช่วยทันที
เอาละครับเราเห็นแผนของทั้งสองฝ่ายแล้ว ฝ่ายหนึ่งต้องการจะบุกเข้ามาแบบคีมเหล็ก อีกฝ่ายจะออกไปตั้งรับข้างนอก ทุกอย่างมันต้องมาตัดสินกันที่จุดปะทะจุดแรกที่สำคัญที่สุด ซึ่งก็คือที่กาญจนบุรี ทุ่งลาดหญ้า ที่นั่นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ ชัยภูมิของทุ่งลาดหญ้าคือตัวแปรที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ กรมพระราชวังบวรทรงเลือกพื้นที่นี้ได้อัจฉริยะมาก มันเป็นที่ราบแคบๆ ที่มีภูเขาขนาบข้าง และมีลำน้ำไหลผ่านทำให้กองทัพขนาดมหึมาของพม่า ไม่สามารถแผ่กำลังเป็นหน้ากระดานเพื่อใช้ความได้เปรียบเรื่องจำนวนคนได้เลย แต่ต้องถูกบีบให้เดินทัพเรียงแถวเข้ามาในพื้นที่สังหารของเรา
แปลว่าจุดแข็งที่สุดของพม่าคือจำนวนคนมหาศาล กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของตัวเองในสนามรบนั้น เพียงเพราะการเลือกชัยภูมิที่ถูกต้องของสยาม นี่คือความย้อนแย้งทางยุทธศาสตร์ที่น่าทึ่งมาก
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วมันยังไม่หมดแค่นั้น กรมพระราชวังบวรยังใช้สงครามจิตวิทยาที่เหนือชั้นมากๆเข้ามาเสริมอีกด้วย มีกลลวงที่น่าสนใจหลายอย่างเลย อย่างแรกคือกลลวงเพิ่มทหาร ท่านสั่งให้ทหารกลุ่มหนึ่ง แอบออกจากค่ายในตอนกลางคืน แล้วพอเช้าก็ให้เดินกลับเข้ามาใหม่ทางด้านหน้า ตีกลองร้องโห่ พร้อมจะเปลี่ยนสีธงทุกวันทำให้ทหารพม่าที่มองจากระยะไกล เข้าใจผิดว่าสยามมีกองหนุนส่งมาเพิ่มตลอดเวลา ไม่จบไม่สิ้นทำให้เกิดความลังเล ไม่กล้าบุกเต็มกำลัง
เป็นการเล่นกับสภาพจิตใจของฝ่ายตรงข้ามล้วนๆเลยนะครับ
จากการเดินทาง อดอยากและต้องนอนในป่าที่น่ากลัว ฝ่ายสยามกลับให้ทหารเล่นดนตรีปี่พาทย์เป่าแตรโห่ร้องกันอย่างครึกครื้น เป็นการแสดงให้พม่าเห็นว่าพวกเราสบายดี ขวัญกำลังใจเต็มเปี่ยมไม่ได้กลัวพวกเจ้าเลย ซึ่งมันสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับทหารพม่าที่สภาพจิตใจย่ำแย่อยู่แล้ว
กลลวงเรื่องกำลังพล กับการใช้เสียงข่มขวัญนี่น่าทึ่งมากครับ แต่มันเหมือนเป็นการซื้อเวลามากกว่าจะเป็นหมัดน็อกจริง ๆ จุดอ่อนที่แท้จริงของกองทัพขนาดมหึมาที่เดินทัพผ่านป่าแบบนี้ มันน่าจะเป็นเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าอาวุธหรือเปล่าครับ
นั่นคือประเด็นสำคัญที่สุดค่ะ และเป็นสิ่งที่กรมพระราชวังบวรทรงมองขาด นั่นคือเรื่องเสบียง ท่านรู้ดีว่าจุดอ่อนที่สุดของพม่า คือเส้นทางส่งกำลังบำรุงที่ยาวไกลและอันตราย ท่านจึงส่งหน่วยรบพิเศษที่เป็นกองโจรเคลื่อนที่เร็วนำโดยพระองค์เจ้าขุนเลน ให้ลอบเข้าไปในป่าลึก คอยดักซุ่มโจมตีและทำลายกองคาราวานลำเลียงเสบียงของพม่า ในช่องเขาแคบๆ ไม่ว่าจะเป็นการปล้นหรือเผาทิ้งทั้งหมด
แปลว่ากลลวงต่างๆ คือการชกให้มึน แต่การตัดเสบียงนี่แหละ คือการตัดขาให้ล้มทั้งยืน
คำเปรียบเทียบยอดเยี่ยมเลยค่ะ ผลลัพธ์ก็คือกองทัพพม่าที่อยู่แนวหน้า ถูกตัดขาดเสบียงโดยสิ้นเชิง ทหารต้องอดอยากอย่างหนัก พงศาวดารบันทึกไว้ว่า ถึงขั้นต้องขุดรากไม้มาต้มกิน ต้มรองเท้าหนัง หรือแม้กระทั่งฆ่าม้าศึกของตัวเองเพื่อประทังชีวิต พอทหารอดอยาก อ่อนแอ โรคระบาดก็เริ่มตามมา ขวัญกำลังใจก็ตกต่ำถึงขีดสุด พอพม่าอยู่ในสภาพที่อ่อนแอที่สุดแล้ว ฝ่ายสยามก็ระดมยิงปืนใหญ่แล้วเข้าโจมตีซ้ำจนแตกพ่ายไปในที่สุด พอพระเจ้าประดุงที่คุมทัพหลวงอยู่ด้านหลังทราบข่าว ก็ทรงตระหนักว่าแผนทั้งหมดล้มเหลวแล้ว จึงต้องมีรับสั่งให้ถอยทัพกลับไป
ชัยชนะที่ทุ่งลาดหญ้านี่คือจุดเปลี่ยนของสงครามอย่างแท้จริง แต่ในขณะที่ทัพหลักกำลังสู้กันแทบเป็นแทบตายที่นี่ แนวรบอื่นๆที่เราคุยกันไว้ตอนต้น ทั้งเหนือและใต้ สถานการณ์ก็คงจะดุเดือดไม่แพ้กันใช่ไหมคะ
เดือดมากๆค่ะ และการต่อสู้ในแนวรบอื่นๆ ก็แสดงให้เห็นถึงพลังของคนในท้องถิ่นอย่างชัดเจนมาก ที่ภาคเหนือ ทัพพม่า 30,000 นายเข้าล้อมเมืองลำปางไว้ แต่เจ้ากาวิละเจ้าเมืองลำปางในขณะนั้น สามารถบัญชาการรบและตรึงกำลังพม่าไว้ได้นานถึง 4 เดือน
4 เดือน การที่ลำปางยันไว้ได้นานขนาดนั้น มันสำคัญยังไงครับ ถ้าลำปางแตกเร็วกว่านี้จะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าลำปางแตกเร็ว ทัพพม่า 30,000 นายก็จะทะลักลงมาสมทบกับทัพอื่นๆ ในภาคกลางได้ทันที สถานการณ์ของกรุงเทพจะวิกฤตกว่านี้หลายเท่าเลยค่ะ การที่เจ้ากวิละยันไว้ได้ 4 เดือน คือการซื้อเวลาที่มีค่ามหาศาลให้กับทัพหลวงของสยาม พอทัพของกรุงพระราชวังบวร เสร็จศึกที่ลาดหญ้า ก็สามารถยกทัพขึ้นไปช่วยตีขนาบทัพพม่าที่ล้อมลำปางจนแตกพ่ายไปได้ในที่สุดค่ะ
เหลือเชื่อจริง ๆ และทางภาคใต้ล่ะครับ ที่เราคุยกันว่าพม่าส่งทัพเรือมาตัดกำลัง
ที่ภาคใต้ก็เกิดวีรกรรมที่ถูกจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ที่เมืองถลางหรือจังหวัดภูเก็ตในปัจจุบัน ตอนนั้นเจ้าเมืองเพิ่งถึงแก่อนิจกรรมไปก่อนที่ทัพพม่าจะมาถึงทำให้เมืองขาดผู้นำแต่คุณหญิงจันทร์ภริยาของเจ้าเมืองและคุณมุกน้องสาวของท่านได้ลุกขึ้นมารวบรวมกำลังพลและบัญชาการรบด้วยตัวเอง
การที่ผู้หญิงลุกขึ้นมาเป็นผู้นำทัพในยุคนั้น มันเป็นเรื่องที่ปกติแค่ไหนครับ นี่น่าจะสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับโครงสร้างสังคม หรืออาจจะเป็นภาวะวิกฤตที่ทุกคนต้องทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติอย่างยิ่ง และสะท้อนภาวะวิกฤตที่บีบคั้นให้ทุกคนต้องลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่เกินกว่าบทบาทปกติของตัวเอง และท่านทั้งสองก็ไม่ได้มีแค่ความกล้าหาญ แต่ยังมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมด้วย ท่านใช้กลอุบายให้ผู้หญิงในเมืองแต่งตัวเหมือนทหารเพื่อลวงตาว่ามีกำลังพลเยอะ และที่เด็ดที่สุดคือการเอาทางมะพร้าวมามัดรวมกันแล้วรมควันให้ดำทำให้พม่าที่มองจากไกลๆ คิดว่าเป็นปืนใหญ่จำนวนมาก จนไม่กล้าบุกเข้ามาตีเมือง สุดท้ายก็สามารถปกป้องเมืองถลางไว้ได้สำเร็จ ซึ่งภายหลังทั้งสองท่านก็ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นท้าวเทพกษัตรี และท้าวศรีสุนทรค่ะ
ผมทึ่งกับเรื่องการให้ผู้หญิงเอาทางมะพร้าวลมควันมาทำเป็นปืนใหญ่หลอกๆ นี่แหละครับ มันคือความคิดสร้างสรรค์ในสนามรบที่เหนือความคาดหมายจริงๆ แล้วยังมีที่อื่นอีกไหมครับ
ยังมีอีกค่ะที่เมืองพัทลุง ก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าพระมหาช่วย ท่านทนเห็นชาวบ้านถูกทหารพม่าข่มเหงไม่ได้ จึงสึกออกมาแล้วรวบรวมชาวบ้านลุกขึ้นต่อสู้ ใช้ความรู้และบารมีทางธรรมมาปลุกขวัญกำลังใจทำเครื่องรางของขลังแจกจ่าย จนสามารถขับไล่ทหารพม่าออกไปได้ เหตุการณ์เหล่านี้ทั้งที่ลำปาง ถลาง และพัทลุง มันคือภาพของสงครามมวลชนหรือ People's War อย่างแท้จริง ที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นขุนนาง ผู้หญิงหรือแม้กระทั่งพระสงฆ์ต่างลุกขึ้นมาปกป้องบ้านเมืองของตัวเองค่ะ
พอฟังภาพรวมทั้งหมดแล้ว มันชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาลองสรุปปัจจัยแห่งชัยชนะและความพ่ายแพ้กันดีกว่า ฟังดูเหมือนว่าพม่าทำพลาดไปซะทุกอย่างเลย แต่แผนการบุกเก้าทัพนี่มันก็ต้องมีจุดที่เกือบจะสำเร็จบ้างสิครับ มีแนวรบไหนที่สยามเกือบจะแพ้หรือสถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตจริง ๆ บ้างไหม
มีแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะที่ภาคใต้ ทัพเรือพม่าก็สามารถยึดหัวเมืองรายทางได้หลายเมือง และถ้าหากทัพที่ล้อมเมืองลำปางสามารถตีเมืองได้เร็วกว่านั้น สถานการณ์ก็จะพลิกไปอีกแบบเลย คือแผนของพม่าบนกระดาษนั้นดีมากนะคะ แต่พอมาปฏิบัติจริง มันก็เผยให้เห็นจุดอ่อนร้ายแรง 3 ข้อหลักๆ ข้อแรกและสำคัญที่สุดอย่างที่เราคุยกันไป คือความล้มเหลวทางโลจิสติกส์ การเคลื่อนทัพขนาดใหญ่ผ่านป่าเขา โดยไม่มีระบบส่งกำลังบำรุงที่ดีพอ มันคือการฆ่าตัวตายทางยุทธวิธีชัดๆ
ข้อ 2 ก็น่าจะเป็นเรื่องความประมาทใช่ไหมครับ ประเมินสยามต่ำเกินไป
ถูกต้องค่ะ พม่าประเมินสยามต่ำไปมาก คิดว่าเพิ่งตั้งเมืองใหม่ คงจะอ่อนแอและสับสนวุ่นวาย ไม่คิดว่าจะเจอกับแผนรับมือที่แยบยลและผู้นำทัพที่เก่งกาจขนาดนี้ และข้อสุดท้ายคือ ปัญหาการบังคับบัญชา การกระจายทัพออกไป 9 ทัพ 5 เส้นทางทำให้การสื่อสารและสั่งการเป็นไปได้ยากมาก พอทัพหน้าที่ทุ่งลาดหญ้าแพ้ ทัพอื่นๆ ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อ ขาดเอกภาพในการรบไปเลย
แล้วถ้ามองกลับกัน ปัจจัยแห่งชัยชนะของสยามล่ะครับ นอกจากพระปรีชาสามารถของผู้นำทัพแล้ว มีอะไรอีกบ้าง
ก็คือภาพสะท้อนของอีกฝั่งเลยค่ะ 1. คือยุทธศาสตร์ตั้งรับเชิงรุกที่กล้าหาญและเหนือความคาดหมาย 2. คือความเป็นเลิศของผู้นำทัพโดยเฉพาะกรมพระราชวังบวร ที่ทุ่งลาดหญ้าคือตัวแปรตัดสินเกมอย่างแท้จริง 3. คือความสามัคคีและพลังมวลชน อย่างที่เราเห็นในแนวรบอื่น ๆ ที่ช่วยซื้อเวลาและบั่นทอนกำลังข้าศึกได้อย่างมหาศาล และข้อสุดท้ายคือความได้เปรียบของเส้นใน ที่ทำให้สยามสามารถโยกย้ายกองหนุนไปช่วยแนวรบต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายยังไงในภาพใหญ่ครับ ชัยชนะในสงครามเก้าทัพมันสำคัญมากกว่าแค่การรบชนะหนึ่งครั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันมีความหมายมากกว่านั้นเยอะมาก ชัยชนะครั้งนี้คือบทพิสูจน์ที่สำคัญที่สุดของอาณาจักรรัตนโกสินทร์และราชวงศ์จักรีที่เพิ่งสถาปนาขึ้นมาใหม่ มันเป็นการประกาศให้ทุกคนเห็นว่าสยามยังคงเป็นปึกแผ่นและแข็งแกร่ง ไม่ได้อ่อนแออย่างที่ใครคิด และมันยังช่วยลดทอนภัยคุกคามครั้งใหญ่จากพม่าให้เบาบางลงไปอย่างถาวรทำให้สยามมีเวลาในการสร้างบ้านแปลงเมืองให้มั่นคงต่อไป วีรกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสงครามครั้งนี้ ก็ได้กลายมาเป็นมรดกความทรงจำของชาติ ที่บอกเล่าเรื่องราวของความสามัคคี ความเสียสละ และความหลักแหลมทางยุทธศาสตร์มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ข้อมูลที่เราได้คุยกันมาวันนี้ เน้นเรื่องยุทธศาสตร์การทหารที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แต่ผมก็นึกต่อไปว่า หลังจากการระดมพลครั้งใหญ่ที่คนธรรมดา ผู้หญิง หรือแม้กระทั่งพระสงฆ์ต่างลุกขึ้นมาหยิบอาวุธปกป้องบ้านเกิดของตัวเอง ประสบการณ์ร่วมในการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดครั้งใหญ่นี้ มันอาจจะหล่อหลอมสำนึกความเป็นชาติในรูปแบบใหม่ ที่ไม่ได้ถูกกำหนดจากศูนย์กลางอย่างเดียว และมันอาจจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างคนในท้องถิ่น กับอำนาจรัฐที่กรุงเทพไปตลอดกาลเลยก็ได้ นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งมรดกสำคัญที่ซ่อนอยู่ในชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์นี้ก็เป็นได้ครับ